สนาม F นักกีฬาคู่ที่ แปดสิบสอง รายงานตัวด้วยนะคะ ประภัสสรทิบเบิลเจ สุพิชยา รายงานตัวด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาดูหลัง
เขากาดเขากาด เขาขาไว้เขากาด ขากลับเข้ามาโอเค ระวังแขนที่อยู่ที่คอนะระวังแขนขวาเรานะระวังแขนขวา เอามือขวาไปนะ ระวังแขนขวาไปไว้บนสูงดิ
สนาม E นักกีฬาคู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง ไมเคิลมารายงานตัวด้วยนะคะ จี เอฟ ที
เอามือขวาไปนะฮุก เปลี่ยนขาใหม่เปลี่ยนขาสลับสลับขานั่นแหละ แล้วเกี่ยวออกแทงตัวแทงไป จับไว้นะล้วงไว้นะอย่าปล่อย
สนามบีครับคู่ที่หนึ่งร้อยสองเตรียมตัวเลยนะครับ สนามบีคู่ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าครับ สนามบีครับนักกีฬารายงานตัวเลยครับ
จะนอนหงาย
Michael from G F T C R T, please come to registration for standby for competitor now. Final call for Michael G F T C R T, please come to registration and prepare yourself for competitor now.
อัดล้วงลึกๆมือขวาโอเค โอเคไปโอเคไป
У меня же два не пришло, это было экстра.
ดันไป
ร้อยสองนาฬิการายงานตัวครับร้อยสอง
ไปแล้ว ดันขึ้นมาดันขึ้นมาอัพ โซลดโซลดสินชัยทานนะครับรายงานตัวรับเหรียญด้วยครับ แบงคอกไปแหละ ด่วนครับเพื่อนคอยอยู่ ขอบคุณครับ
เอาเข่ามาช่วยเข่าต่อต่อกันแล้วยัดเข่าเข้าไปเร็ว คว่ำตัวดิ เขาขาดเลยเขาขาดเร็ว สิบห้าวิกันไว้กันไว้ แขน
สนาม E นักกีฬาคู่ที่ เจ็ดสิบเก้า มารายงานตัวด้วยนะคะ
Blue belt.